อี เอ Sport ร่วมกับขอบสนาม
ขอบสนาม Top Ten วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของ FIFA Online สาม จากคนไทย อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้เรานะครับ อันดับที่ สิบ ครับพี่อีริกเซนแกเห็นมุมยิงไม่รอช้ากดยิงเปรี้ยงบอลวิ่งแหวกฟ้าผ่าอากาศปาดหัวเข้าไปโกร้องเอ้าทำไมกูปัดไม่ได้วะเฮ้ยดูภาพช้าอีกครั้งครับจังหวะฟรีคิกจิกตีนยิงบอลวิ่งมุดลงเหนือกระบาลโกยืนเหม่อลอยไม่รู้คอยอะไรบอลแม่งเข้าไปอย่างสวยงามครับ อันดับที่เก้าจังหวะเตะมุมบอลกระโดดมงทิ้งมาได้อีเนต้าวิ่งสายตูดมามงชงโอวัลตินให้เมสซี่แล้วพี่แกจับหนึ่งทีแล้วกดเกือบหมดหลอดบอลเลี้ยวโค้งลงเสาสองกองหลังยืนมองแบบพร้อมเพรียงเลยฮะดูภาพช้าครับพี่เมสซี่ในสีเสื้อบาเยิร์นแกเดินครองบอลเข้ามาแล้วฝ่ายิงแบบบอลหมุนบิดเกลียว somersault เลี้ยวเข้าไปแบบต้องถามว่าเฮ้ยพี่กดปุ่มอะไรยิงวะพี่สวยจริงๆ อันดับที่แปดส่งบอลแล้วเล่นกันหน้าประตูไม่ดูตามาตาเรือตาเสือตาสิงโดนชิงแย่งไปได้ชิลูแกใช้โอกาสไม่เปลืองชำเลืองหามุมยิงไอ้นี่ก็วิ่งมาแย่งจังกูยังหามุมยิงไม่ได้ล็อกหลบไปพางงแล้วบรรจงยิงบอลวิ่งไปเสียบเสาโกบอกเป็นเพราะเราใช่ไหมถึงเกิดลูกเหล่านี้ดูภาพช้าครับล็อกหลบหนีแล้วพี่แกยืนเอาตัวบังกันไว้เกลี่ยบอลไปข้างหน้าแล้วพากลับหลังแล้วยิงปั้งปิดบัญชีทันที อันดับที่เจ็ดพี่แลนแกส่งบอลแจ่มๆให้อาซาพาบอลไปนิดนึงแล้วตะบึงตีนยิงบอลพุ่งอย่างกับบั้งไฟเวตะไลเข้าโกไปแบบโกยืนอึ้งทึ่งเสียวเยี่ยวราดปาดน้ำตาเลยครับ ดูภาพช้าครับโอกาสเปิดกว้างทางโล่งแกบรรจงกดตรงเกือบมิดหลอดบอลวิ่งจากเท้าเข้าประตูไปแบบทุกคนได้แค่ยืนดูแล้วบอกเอาที่พี่สบายใจเลยละกันแม่งยิงอย่างเงี้ยอันดับที่หกพี่คาซิยาสแกทำสิ่งที่คาดไม่ถึงเพราะมึงเล่นวิ่งครองบอลซะนึกว่าเป็นกองหน้าแล้วก็พาส่งบอลแบบเด็กป สี่ พี่ครอสแกแย่งได้แล้วใช้เวลาสามวินาทีก่อนกดเต็มข้อนิ้วบอลปลิวพุ่งตรงจากตีนสู่ประตูดูแล้วต้องถามนี่มึงแข่งกับคอมหรือแข่งกับควายทำไมมันดูง่ายจริงๆวะดูภาพช้าครับพี่แกทะลึ่งส่งบอลระยะไกลแล้วไปไม่ถึงฝันพันโดนแย่งแม่งซัดซะเต็มที่ขี้แทบเล็ดพี่ครอสบอกเสร็จกูเลยครับลูกนี้ปะโท อันดับที่ห้าครับโรนัลโดในเสื้อแมนยูกำลังดูลมมองฝนจนมั่นใจแล้วยิงบอลวิ่งโค้งเหมือนใช้จอยพวงมาลัยเข้าไปแบบคมกริบเลือดไหลซิบๆเลยดูภาพช้าครับพี่โรนัลโดแกถางขาตามสเต็ปแล้วเก็บตีนวิ่งมายิงเยี่ยงออกคำสั่งจากปลายหัวแม่ตีนให้เลี้ยวโค้งไปลงจอดริมซ้ายตะข่ายแบบสบายบือสะดือจุดเลย อันดับที่สี่อือหือบ้านพี่ใช้ Windows เก้าสิบแปด ใช่ไหมเนี่ยเพลียจริงๆแต่ไม่สนใจอะไรแล้ววิ่งไปยิงยัดไส้บอลวิ่งเลี้ยวโค้งหักศอกแล้วออกมาเข้าไปแบบน่าอัศจรรย์ใจที่พี่แกใช้ Windows เก่าแล้วเสือกยิงเข้าแบบนี้ได้โอ้โหดู replay อีกทีครับอลอนโซโชว์เทพแม่กิ่งขิงยิงอย่างสวยแบบว่าบัตรทูหมดไปเป็นแข่งเล่นไม่เก่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว อันดับที่สามมาถึงกาก้าจับบอลหนึ่งทีแล้วสะบัดตีนยิงบอลพุ่งเหลาเข้าเหนียวทอดลอดลงมาเข้าประตูไปแบบโกบอกกูพุ่งสุดตัวก็ยังไม่ไหวจริงๆดูอีกครั้งหนึ่งจังหวะยิงดอกนี้ของกาก้าแกยิงใบไม้ร่วงเข้าไปแบบท่านเล่นด้วยคงต้องเคลี้ยงจอยทิ้งแม่งยิงได้ยังไงว่าเทพจริงๆ อันดับที่สองแลมพาร์ดศูนย์เจ็ดบวกห้าผ่ายิงเหมือนเตะทิ้งแต่จริงๆแม่งเลี้ยวเข้าแบบใครเห็นก็ต้องขยี้ตาพร้อมถามหาว่ามึงกดปุ่มไหนว่ายิงแบบนี้กูต้องยอมเลยจริงๆดูภาพช้าท่านรกอีกครั้งครับพี่แกเล่นถ่ายจากมือถือหน้านับถือจริงๆซัดเต็มข้อล่อเต็มหลอดบอลแม่งหยอดเข้าแบบมหัศจรรย์ใจจริงๆเลยฮะ อันดับที่หนึ่งพี่โครสก็วิ่งเข้ามายิงไกลแล้วบอลพุ่งไปคล้ายจะออกแล้วถอกมาเข้าแบบโกพุ่งสุดตัวมาปัดแต่สกัดไม่อยู่ครับนับเป็นสุดยอดลูกยิงที่กดเต็มนิ้วบอลปลิวเข้าหาประตูไปแบบดูแล้วต้องยกนิ้วให้ในความตั้งใจที่ส่งกันมาจริงๆสุดยอดเลยทั้งสิบอันดับและนี่คือขอบสนาม top สิบ ชอบใจลูกไหนเม้นไลค์กันไว้ได้เต็มที่ขอบสนาม top สิบ ของแท้ต้องเก้าแสนไลค์เท่านั้นถ้าท่านรับชมมาจาก YouTube หรือที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ยขอบสนาม top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้นะครับมีมาทุกวันเลย
She's a hot, hot girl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 .